จิตใจที่คุณเหมือนกับพระคำของพระเจ้าความรอดที่พระองค์ให้มานะครับ ให้คนยากจน กลายเป็นคนมั่งมี คนที่เจ็บป่วยนะครับกลายเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงคนที่เดินไม่ได้นะครับให้คนเดินได้ คนที่ไม่ฉลาดนะครับ กลายเป็นคนฉลาดได้ ทั้งวิญญาณและจิตใจและร่างกายนะครับ พระองค์ให้เรามีความรอดเพราะฉะนั้นพระคำวันนี้นะครับให้เรารู้ชัดเจนว่าพระองค์มาเพื่ออะไรเพื่อทรงช่วยคนบาปให้รอดรอดจากไหนครับ วันนี้ปัญหาของคุณอะไรบ้างนะครับฝากให้แด่พระเจ้าเพราะว่า ทุกเรื่องนะครับมีทางออกเสมอในพระคริสต์ หลายคนมาบอกว่าอาจารย์ครับไม่มีทางออกเลยในโลกนี้อาจารย์ครับไม่มีความจริงอาจารย์ครับไม่มีคำตอบในชีวิต ที่ไหนก็ไม่มีคำตอบในชีวิต เพราะว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับความรอดนะครับเขาไม่สามารถเจอได้แต่ว่าสำหรับลูกของพระเจ้านะครับที่ได้รับความรอดนะครับเขามีทางออกเสมออยู่ในพระคริสต์ครับเพราะฉะนั้น2 โครินธ์ก็เขียนไว้นะครับว่า ผู้ใดที่อยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปแล้ว ดูเถิดมีแต่สิ่งใหม่ทั้งนั้น สำหรับคนบาปนะครับไม่มีทางออกเพราะว่าความบาปนะครับครอบงำเขาครอบครองเขาก็ไม่มีทางออกเลยเหมือนทาสของความบาปเพราะฉะนั้น ชีวิตเขานะครับเคลื่อนด้วยกับความกลัว ชีวิตเขานะครับเคลื่อนด้วยกับความเครียดความทุกข์ความทรมานเพราะว่านี่เป็นผลแห่งความบาป แต่ว่าเพื่อความบาปของเรานะครับพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อให้เราได้รับความรอดความรอดจากเรื่องความบาปความรอดจากเรื่องผลแห่งความบาปความรอดจากความตายความรอดจากความแง่ลบต่างๆนะครับความรอดนี้นะครับความรอดที่สมบูรณ์แบบที่พระองค์มอบให้แก่พวกเราถ้าทำไม่ได้นะครับพระองค์ไม่เสด็จมาถ้ามนุษย์เองนะครับเก็บปัญหาเรื่องความบาปได้นะครับพระเจ้าไม่ตั้งใจเสด็จมาที่นี่ ไม่มีทางออกเลย แค่อยู่ในพระคริสต์เท่านั้นนะครับมีคำตอบมีทางออกมีประตูที่ความรอดครับเพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์ตั้งใจเสด็จมาเพื่อมนุษย์ทุกคนนะครับได้รับความรอดแต่ต่างกันเรื่องอะไรเรื่องความรอดนี้นะครับพระองค์สำเร็จแล้ว แต่เรื่องต่างกันแค่เรื่องหนึ่งก็คือบางคนรู้เรื่องนี้ เขารู้ว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่ออะไร เพื่อให้เราก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนเพื่อให้เราได้รับความรอดสมบูรณ์แบบทั้งวิญญาณและจิตใจและร่างกาย ปัญหาต่างๆนั้นนะครับ หลังจากเราต้อนรับพระเยซูคริสต์หลังจากเรารู้ว่าความรอดนี้ความรอดที่สมบูรณ์แบบนะครับหลังจากนั้นชีวิตคริสเตียนนะครับ เปลี่ยนไป จากพระสิริสู่พระสิริเอเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนนะครับวันนี้ดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้เอเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะทักทายซึ่งกันและกันเพื่อให้เพื่อนรู้ความจริงนะครับว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้นะครับ1 2 3ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา นี่เป็นชีวิตจริงของคุณที่ได้รับความรอดสมบูรณ์แบบในพระคริสต์ ต่างกันแค่เรื่องหนึ่ง บางคนนะครับ รู้ความรอดในพระเยซูคริสต์แต่ว่าบางคนยังไม่รู้ว่า จะทำอย่างไรดี เพราะว่าไม่มีใครบอกให้เขารู้ว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อทรงช่วยคนบาปให้รอด สำหรับพระเยซูคริสต์สำเร็จแล้วเขาไม่ต้องใช้ชีวิตในความทุกข์ความทรมานความแง่ลบเพราะว่าอยู่ในพระคริสต์นะครับพระองค์ให้เราฉลาดขึ้น ถ้าเราอ่านพระคำของพระเจ้าเมื่อเราอยู่ในพระคำของพระเจ้านะครับพระองค์ให้เราฉลาดขึ้น เรามีมุมมองของพระเจ้าเมื่อเรามองสถานการณ์นะครับหลังจากนั้นเราไม่มองเหมือนมนุษย์ เรามองปัญหาเหมือนพระเจ้าเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าปัญหานี้เราจะแก้ยังไงมีหนี้สินมากมายอาจารย์ครับทางออกอยู่ที่ไหน ถ้าคุณได้รับความรอดนะครับคุณมีทางออกเสมอเพราะว่าพระเจ้ามีวิธีหลายแบบมากที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้อันนี้เรียกว่าฤทธิ์ อำนาจของพระองค์ เพราะฉะนั้นคนที่ เป็นลูกของพระเจ้านะครับเขารู้ ควรจะรู้เรื่องความรอดที่สมบูรณ์แบบ แต่นะอาจารย์ครับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเช่นคุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องพระเยซูคริสต์จะทำยังไง ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องแนะนำให้เขารู้ว่า มีความรอดที่สมบูรณ์แบบที่ไม่ขัดสน พระเจ้ารักคุณพระเจ้าไม่โกรธกับคุณพระเจ้าไม่ทำลายคุณ พระเจ้าจัดเตรียมไว้เพื่อจะเราได้รับความรอดได้รับชีวิตที่สมบูรณ์แบบเหมือนพระองค์เพราะฉะนั้นพระองค์มานะครับยอห์นบทที่10ข้อที่10เขียนไว้ชัดเจนมากมากนะครับพระองค์มาเพื่อให้เราได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์เพื่อให้เราได้รับ ชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะครับพระองค์เสด็จมา ความรอดที่สมบูรณ์แบบ แค่เราไม่บอกให้เขารู้เพราะฉะนั้นเขาไม่รู้ใช้ชีวิตแบบนี้ คริสเตียนบางคนก็เหมือนกันเขาได้รับความรอดที่สมบูรณ์แบบแต่เขาไม่รู้ว่าความรอดนั้น ทั้งวิญญาณเท่านั้นเขาคิดว่าวิญญาณเท่านั้น อาจารย์ครับคนป่วยไม่สามารถจะเดินได้ เขาบอกว่า อาจารย์ครับเขาป่วยเพราะว่าพระเจ้าลงโทษ พระคัมภีร์เขียนไว้ที่ไหนครับ ถ้าพระเจ้าลงโทษเขานะครับ พระเยซูคริสต์ไปหาคนป่วยทำไม ถ้าพระเจ้าลงโทษเขานะครับพระเยซูคริสต์นะครับตั้งใจประกาศข่าวประเสริฐและรักษาโรคให้หายเป็นปกติทำไมท่านั้นพระเยซูคริสต์สู้กับพระเจ้าไหมครับ ไม่ใช่ พระองค์มานะครับพระเยซูคริสต์มาเพื่อจะทำตามพระทัยของพระเจ้าเท่านั้น ถ้าไม่เกี่ยวกับใจของพระเจ้านะครับพระเยซูคริสต์ไม่ทำอะไรเลย เป้าหมายชีวิตของพระเยซูคริสต์คือเรื่องนี้ทำตาม ใจพระทัยของ พระเจ้าเท่านั้นเอง อิสยาห์บทที่53ก็เขียนไว้ พระเมสสิยามาเพื่ออะไร คนยากจนกลายเป็นคนมั่งมีคนตาบอดกลายเป็นคนเห็นได้ คนที่โศกเศร้ากลายเป็นคนชื่นชมยินดี ความรอดนั้นสมบูรณ์แบบ เมื่อเราไม่สมควรจะรับความรอดในพระคริสต์นะครับ พระเยซูคริสต์ตั้งใจเสด็จมาเพื่อส่งช่วยคนบาปให้รอดนะครับสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ เราจะหาข้อพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งนะครับ ยอห์นนะครับยอห์นบทที่17ข้อ18ยอห์นบทที่17ข้อ18นะครับ ยอห์นบทที่17ข้อ18นะครับ เมื่อพระเยซูคริสต์ ได้สำเร็จแผนการของพระองค์ ตายบนไม้กางเขน เพื่อจะจ่ายค่าบาปของเราและ ฟื้นขึ้นมาจากความตายเพื่อให้เรามีชีวิตใหม่ นะครับ พระองค์ทำอีกเรื่องหนึ่ง พระองค์บอกให้แก่ลูกของพระเจ้าพระองค์บอกให้แก่คริสเตียนทุกๆคนนะครับ ว่ายังไง ก่อนที่พระองค์ถูกจับนะครับพระองค์อธิษฐานแบบนี้นะครับยอห์นบทที่17ข้อ18นะครับ ก็เราจะอ่านพร้อมกันนะครับคงฉบับไม่เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรครับเป็นพระคำของพระเจ้าเหมือนกันนะครับ1 2 3พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาในโลกอย่างไรข้าพเจ้าก็ใช้พวกเขาไปในโลกอย่างนั้นเอเมน ผมจะอ่านอีกหนึ่งรอบนะครับที่นี่บอกว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์ข้าพระองค์คือพระเยซูคริสต์นะครับกำลังพระเยซูคริสต์อธิษฐานแด่พระเจ้าอยู่ พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาในโลกอย่างไร พระเยซูคริสต์รู้ว่าพระองค์มาอย่างไร มาเพื่ออะไรรู้ชัดเจนมากแล้วเดี๋ยวพระเยซูคริสต์อธิษฐานอย่างนี้ด้วยข้าพระองค์ก็ใช้พวกเขาไปในโลกอย่างนั้น หมายความว่าพระเจ้าทรงประทานพระเยซูคริสต์ให้แก่มนุษย์ แต่ว่าสำหรับพระเยซูคริสต์นะครับ ทรงประทาน ลูกของพระเจ้า ทรงประทานคริสเตียนให้แก่คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเช่นกัน หมายความว่าสำหรับพระชีวิตพระเยซูคริสต์นะครับมีคนที่ทรงเรียก แต่สำหรับชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับมีผู้ที่เรียกชีวิตของเราเราไม่เหมือนกับพระชีวิตเรานะครับไม่ใช่ไม่มีเป้าหมายนะครับชีวิตเรานะครับเป้าหมายชัดเจนมากเพราะว่ามีคนที่เรียกชีวิตของเราเขาเป็นผู้แสนดีเขามีแผนการที่ดีสำหรับเราด้วย เขากำลังเรียกชีวิตของคริสเตียนหมายความว่าผู้ที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์ทุกคนนะครับเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในพระกายของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าคริสตจักรเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์เพราะว่าในคริสตจักรมีอะไรอวัยวะของพระเจ้าอวัยวะของพระเจ้าคืออะไรคริสเตียนแต่ละคน คริสเตียนแต่ละคนอยู่ด้วยกันนะครับเรียกว่าเป็นคริสตจักรคริสตจักรนะครับไม่ใช่เป็นตึกนี้ สำหรับตึกนี้นะครับถ้าแผ่นดินไหวครั้งเดียวก็แตก ถ้าเรานมัสการที่ไหนต่อ ที่นะครับไม่สำคัญ สำคัญก็คืออวัยวะของพระเจ้าอยู่ด้วยกันเรียกว่าพระกายของพระเยซูคริสต์พระกายของพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์เขียนว่าเป็นคริสตจักร คุณเป็นคริสตจักรครับเอเมนไหมครับ พระเจ้าวันนี้เรียกชีวิตของคุณนะครับ เหมือนพระเจ้าเรียกพระเยซูคริสต์คืออะไรครับ ส่งช่วยคนบาปให้รอดเอเมนไหมครับ นี่เป็นเป้าหมายชีวิตของคริสเตียนทุกๆคน พระเยซูคริสต์ทรงเรียกชีวิตของคุณและทำไมพระเจ้าเรียกให้พวกเรานะครับอยู่ด้วยกันที่นี่เพื่อนมัสการพระเจ้าไหมครับอาจารย์ครับพระเจ้ายิ่งใหญ่ผมควรจะมานมัสการพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่ดีมาก แต่เขาลืมเรื่องหนึ่ง เราไม่สรรเสริญพระเจ้าก็พระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่แล้ว หมายความว่าความยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับเมื่อคุณนมัสการพระเจ้าหรือยกย่องพระเจ้าหรือไม่นะครับยิ่งใหญ่อยู่แล้ว พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ ยิ่งใหญ่อยู่แล้วถ้าเราไม่สรรเสริญพระเจ้านะครับพระเจ้าให้ต้นไม้นั้นก็สรรเสริญพระเจ้าได้ ถ้าอย่างนั้นเรามาร่วมในคริสตจักร ทำไมที่มีวิสัยทัศน์ของพระองค์ เพื่อจะ เราเป็น ร่วมเป็น กายของพระเยซูคริสต์ เพื่อจะประกาศข่าวประเสริฐนะครับ จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก ตามหน้าที่ของพระเยซูคริสต์แทน เมื่อก่อนร่างกายของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์เดี๋ยวนี้นะครับร่างกายของพระเจ้านะครับคือ คริสเตียนเอง พระเยซูคริสต์ไปแผ่นดินสวรรค์แล้วแล้วก็หน้าที่ของพระองค์นะครับพระองค์มอบให้แก่คริสตจักรคือ แก่พวกเรา นะครับอันนี้เรียกว่าเป็นคริสตจักร มีคนที่เรียกชีวิตของคุณคือ พระเยซูคริสต์ครับ เขา มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของคุณนะครับ โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับยอห์นบทที่17ข้อที่21ถึง23นะครับ